สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่อง
บ้านสวนคุณครูค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำขนมอะไรคะ
ข้าวต้มมัดค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนค่ะ คุณครูเติ้ลค่ะ จากช่องบ้านสวนคุณครูค่ะ และ
หลานสาวค่ะ ชื่อพีมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เราสองคนนะคะอยู่บ้านว่างๆนะคะ เนื่องจาก การ work from home นะคะ สถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาทำขนม ก็คือขนม
ข้าวต้มมัดค่ะ
ค่ะข้าวต้มมัดนะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวต้มผัดค่ะ เพราะว่าในขั้นตอนการทำเนี่ย เราจะต้องเอามันไปผัดอยู่ในกระทะนะคะ หรือภาษาใต้เราเรียกว่าอะไรคะ
เหนียวห่อกล้วยค่ะ
เหนียวห่อกล้วยนะคะ ก็คือข้าวเหนียวมาห่อกล้วย เราก็มาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำข้าวต้มมัดกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1
กล้วยค่ะ
อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์กล้วยน้ำว้านะคะเราก็
น้ำว้า กล้วยน้ำว้าสุกค่ะ
จะใช้กล้วยที่ค่อนข้างสุกนะคะ เพราะว่าจะได้มีรสชาติหวานจาก
จากสวนเราเองได้เลยค่ะ
กล้วยของเราค่ะ ต่อไปค่ะ
ข้าวเหนียว
อันนี้นะคะ
ข้าวเหนียวแช่
เราใช้ข้าวเหนียวพันธุ์ ข้าวเหนียวเคี้ยวงูค่ะ เป็นข้าวเหนียวคัดพิเศษนะคะ เราก็จะต้องเอาข้าวเหนียวนะคะ1กิโลวันนี้เราจะทำข้าวเหนียวน้ำหนัก1กิโลนะคะ เอาข้าวเหนียวมาแช่น้ำค่ะ การแช่น้ำก็จะแช่อยู่ที่ประมาณ2-5 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็แช่ได้ประมาณ1ชั่วโมงแล้ว ก็เดี๋ยว พอแนะนำขั้นตอนเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันนะคะ
ใช่ค่ะ
3
น้ำกะทิค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ ซึ่ง บ้านใครมีกะทิที่คั้นจากมะพร้าวก็สามารถใช้ได้นะคะถ้าไม่สะดวกก็ใช้
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ถั่วกะทินะคะ
สำเร็จรูปเลยค่ะ
เราจะใช้ข้าวเหนียว1โลแล้วก็ถั่วกะทิ1กิโลกรัมค่ะ ต่อไปค่ะ
ถั่วดำค่ะ
ยกขึ้นค่ะ อันนี้นะคะเป็นถั่วดำค่ะ ถั่วดำที่เรามีอยู่นะคะ ก็ ใช้มากน้อยตามความเหมาะสม เอาถั่วดำมาแช่ในน้ำประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมง
แช่ได้แช่นานยิ่งดีค่ะ จากนั้นก็เอาถั่วดำนี้นะคะ
ค่ะ
ไปต้มในน้ำร้อนนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ สังเกตว่าใช้ได้หรือไม่ได้ให้เราบีบนะคะ บีบดูหรือเอาเข้าปากเลยค่ะ เคี้ยว ถ้ามันยังแข็งไป เราก็สามารถที่จะต้มต่อได้นะคะ ที่สำคัญต้องให้ถั่วดำสุกนะคะต้องให้ถั่วดำสุก
ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ ต่อไป
ต่อมาค่ะ คืออะไรคะตอนแรกคืออะไรคะพี่
น้ำตาลค่ะ
เราใช้น้ำตาล
มิตรผลค่ะ
น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายมิตรผลนะคะ ก็ ข้าวเหนียว1กิโล น้ำตาลทรายประมาณครึ่งกิโลค่ะ แต่ทางนี้ใครชอบหวานก็สามารถใส่ได้ตามคว
ใจชอบค่ะ
ามชอบใจนะคะ และนะคะ สุดท้ายนะคะ อันนี้เป็น
ใบตองค่ะ
ใบตองนะคะ เป็นใบตองจากกล้วยน้ำว้าเช่นเดียวกันนะคะ ก็เราจะต้องเตรียมใบตองนะคะ
ที่สวนเองนะคะ
โดย เมื่อได้ใบตองมาแล้วนะคะ ก็จะต้องมา
เอามาม้วน
จับพันม้วนเข้าหากัน
เอามา ทำให้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกเจียนใบตองค่ะ ก็คือเพื่อให้พร้อมที่จะห่อโดยทำเป็นรูปวงกลมนะคะ แต่ไม่กลมมาก
วงรี วงรี
ก็
วงกลม
วงรี
คือ
นะคะ
ลีลีนิดนึงนะคะลีลีนิดนึง ในขั้นตอนการห่อของเรานะคะ เราจะ มีการประกบใบตองนะคะ เช่น ถ้าใบตองเนี่ย มีความแข็งนะคะ ก็จะเอาด้านที่แข็งไว้แถบหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่ประกบแบบนี้นะคะ ก็จะเอาด้านที่แข็งไว้ด้านตรงข้ามกันค่ะ เพื่อเวลาห่อจะได้ทำให้เกิดความสมดุลกันนะคะ แข็งแรงที่ ค่ะ ใบตองนี้นะคะ ก็ที่สำคัญเนี่ยเราควร ตัดใบตองมาในช่วงเวลาที่มีแสงแดดนะคะ อย่าไปตัดช่วงเช้าเพราะมันจะทำให้ใบตองแตกง่ายแล้วก็กรอบนะคะ แต่ถ้าตัดมาแล้วแล้วมันยังกรอบอยู่ก็แนะนำให้เอาใบตองไปผึ่งแดดนะคะ การผึ่งแดดก็จะช่วยให้ใบตองมันนิ่มขึ้นนะคะ สามารถพับได้โดยใบตองไม่แตกนะคะ อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดใบตองด้วยผ้าหมาดๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องเช็ดใบตองเพื่อทำความสะอาด
แล้วอันสุดท้ายคืออะไรคะ อันนี้คื
ไม่รู้
อตอกนะคะ คือตอกนะคะ เป็นตัวที่ใช้สำหรับ
ไม่รู้อะ
มัด ข้าวต้มมัด
มัดข้าวต้มมัดนะคะ
ให้มัน
ให้มันอยู่
กีบสองกีบมาติดกันหลายๆ คนคงเคยเห็นแล้ว นอกจากใช้ตอกอันนี้ก็สามารถใช้เชือกกล้วยนะคะ หรือ ทางมะพร้าวที่เป็นด้านสันนะคะ
ทางมะพร้าวที่เป็น
วันนี้เรามีตอกตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ โอเค ก็เดี๋ยวค่อยมาทำกันนะคะค่ะในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เราก็พยายามหากิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สามารถให้เด็กๆนะคะ ได้มีทักษะได้มีความรู้ก็คือเกี่ยวกับการทำขนม อันนี้เป็นขนมอะไรนะคะอีกหนึ่งรอบ
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดค่ะ
ขนมนี้เป็นขนมที่อร่อยนะคะ เป็นขนมไทยโบราณที่หลายๆคนนะคะ อาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะไม่รู้ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำของมันเลย ซึ่งวันนี้นะคะ
ใช่
นอกจากอิ่มท้องแล้วยังได้รับความรู้นะคะ ก็ผู้ปกครองหรือท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีลูกหลานอยู่ที่บ้านนะคะ ก็อยากจะให้แนะนำให้ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ พาเด็กๆทำรับรองค่ะ ว่าได้ความรู้แล้วก็ ไม่ใช้เวลาไปกับมือถือมากนักนะคะค่ะ ซึ่งการทำขนมนี้นะคะ ก็สามารถสร้างอาชีพให้กับเด็กๆได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะสำหรับทำข้าวต้มมัดนะคะ อันนี้เราแช่น้ำไว้เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมา การกรองนะคะ เพื่อเอาน้ำออกค่ะ มาซาวเอาน้ำออก
ใส่เลยนะคะ
เดี๋ยวเราขอเติมน้ำนะคะล้างข้าวเหนียวอีกหนึ่งรอบ นะคะเดี๋ยวให้จับให้แน่นๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะเอาเสด็จน้ำนะคะเดี๋ยวเราเอาไปใส่กระทะ ค่ะระหว่างที่เรา ซาวข้าวเหนียวนะคะเราก็จะมานำกะทินะคะนำหัวกะทิใส่ลงไปในกระทะนะคะซึ่งเราใช้กะทิทั้งหมดนะคะ1กิโลค่ะขวดละ250มิลลิลิตรนะคะ4ขวดก็คือ 1,000 มิลลิลิตรนะคะก็จะอยู่ที่1กิโลนะคะตอนนี้เราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะไฟนะคะไฟเป็นไฟอ่อนนะคะไฟ
แล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มาเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเป็นไฟอ่อนๆนะคะเมื่อหัวกะทิลงไปแล้วนะคะเราก็จะเอาข้าวเหนียวนะคะที่เราซาวไว้นะคะใส่ลงไป นะคะ จะต้องทำให้ข้าวเหนียวมันสะเด็ดน้ำนะคะเรื่อยๆค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็ใส่เกลือนะคะเป็นเกลือป่นนะคะ1ช้อนชาค่ะแล้วเราก็ผัดข้าวเหนียวต่อไปเรื่อยๆนะคะวิธีข้าวเหนียวของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเราต้องหมั่นคนนะคะเพราะว่ายังมีกะทิในส่วนที่เป็นน้ำอยู่นะคะ
หอมมากเลยอะ
ตอนนี้นะคะหอมมากนะคะหอมข้าวเหนียวแล้วก็หอมกะทินะคะแล้วก็เริ่มแห้งแล้วก็หนืดแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อจากนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ
หอมมากเลยค่ะป้า
ตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าข้าวเหนียวที่เราผัดไปกับน้ำกะทินะคะเริ่มข้นแล้วก็หนืดแห้งมากแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการใส่น้ำตาลทรายกันค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะใส่เลยค่ะ
ตรงนู้นก่อน เร็วกว่านั้นได้เร็วกว่านั้น
เข้ากันนะคะน้ำตาลทรายนะคะถ้าใส่มากก็จะหวานเกินไปนะคะไม่ต้องใส่มากนะคะ ค่ะ แล้วก็เทคนิคนะคะคนใส่น้ำตาลทรายตอนที่เราผัดข้าวเหนียวไปจนข้าวเหนียวแห้งแล้วนะคะข้าวเหนียวสุกแล้วก็แห้งแล้วนะคะถ้าไปใส่ตอนแรกนะคะน้ำตาลจะรัดข้าวเหนียวทำให้ข้าวเหนียวมันไม่สุกค่ะ ค่ะสาเหตุ พลิกมือ ไม่ต้องปล่อยมือพลิกมือ วางนี่ จะต้องล้างทำความสะอาดเปลือกกล้วยก่อนนะคะก็เดี๋ยวเรามา ทำกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะ
วิธีการ เราก็หั่นกล้วยออกมาเป็นลูกนะคะ โอเค นะคะ ใส่นี่ไว้ก่อน
ที่เราทำ
วันนี้เราทำไว้รับประทานนะคะแล้วก็ทำแจกนะคะก็จะใช้ กล้วย
แต่กระมัง
เยอะหน่อยนะคะก็คือ กีบหนึ่งใช้ครึ่งลูกใช้ครึ่งลูกเลยนะคะ
ฝ่ามือเนี่ยไม่ต้องผ่าเปียก
ใช้ครึ่งลูกเลย
ฝ่ามือปิด
นะคะแต่ถ้าเป็น ตามร้านนะคะที่เราซื้อกินเขาอาจจะใส่กล้วยน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะต้องซื้อกล้วยมาทำนะคะแต่เรามีกล้วยเป็นวัตถุดิบเดี๋ยวให้น้องพีมนะคะปอกกล้วยต่อไปค่ะ กล้วยสุกน่ารับประทานมากเลยนะคะก็จะใช้กล้วยที่ค่อนข้างสุกเพื่อที่จะได้รสชาติหวานจากกล้วยค่ะ ตอนแรกนะคะก็ใส่ถั่วลงไปค่ะ
ไปอะรุ่น ไม่ดี
ชอบมากก็ใส่มากนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะต่อไปค่ะ กล้วยใส่ลงไปค่ะเอ้ยเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปค่ะ กล้วย1ชิ้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะแล้วก็
โอเคต้องไปเอาตะไคร้นี่ตะไคร้นี่
ข้าวเหนียวด้านบนนะคะ
ปลาไม่ได้
โอ้โหจับกด
เอาไม่ต้องเยอะมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ยะ
แน่นละเอาให้แน่นกว่านี้หน่อย
สไตล์เด็ก
ห่อไม่ได้นะคะ
สองอันไม่ได้
อันเดียวแต่ว่าหมายความว่าเดินให้มันได้
ๆยะ สไตล์เด็กๆอ้วนสไตล์เด็กอ้วน
โอเคค่ะ แล้วก็พับ1พับ2นะคะ จากนั้นก็
จับจีบเหรอ
จับจีบข้างบนนะคะ
อ่ะทำได้แล้ว
ให้เป็นแหลมๆนะคะแล้วก็
ย่าอันนั้นทำให้หนูนะเพราะว่าหนู
พับ
เนี่ย
ปึ๊บเอาหัวแม่โป้งกดไว้นะคะพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ
หนูอยากจะเอา
ให้เป็น แหลมๆนะคะแล้วก็ พับไป
เอาใหม่
เสร็จแล้วนะคะกลีบที่1นะคะ ก็เอาไปวาง
ยินไม่ต้องทำ
คู่กันนะคะ
ทำเละเทะ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราทำกลีบก่อนนะคะยังไม่นะคะ
เมื่อไหร่จะทำได้เยอะ
มาเดียว มาเดียวอุ้ยหนูชอบแบบนี้มาเดียวอิ่มเลย
ไปนั่งทำเดี๋ยวโชว์ของพอลล่าทีเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไร
มาเดียวอิ่ม
เอาทำครั้งแรกได้แค่นี้เราต้องภูมิใจ
อันนี้ถ่ายอยู่ปะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่สี่
ดูของหนู เอาไหมเดี๋ยวดูปู่ว่าทำไมทำสวย เราต้องเอามาด้วยกัน
เสร็จแล้วค่ะ
อันเดียวอิ่มเลย
กลีบแรกนะคะของวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราทำอีกหนึ่งกลีบนะคะแล้วก็มาประกบกันเพื่อให้เป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าข้าวต้มมัดนะคะมัดเราสองคนเอาไว้ด้วยกันนะคะ
มือมัด มือ
เป็นขั้นตอนการมัดนะคะ
ตายเด็ก
แล้วก็ใช้ตอกนะคะเอาหัวแม่โป้งกดไปมัดมาหนึ่งรอบนะคะแล้วก็
จ้องให้มันแข็งกว่านี้
บิดนะคะ บิดปึ๊บหมุนหมุน หมุน ก็ หมุนค่ะแล้วก็เสียบเข้าไประหว่างมัดนะคะ
จริงๆเข้ามาทางนี้ก็ได้เหมือนกัน
เห็นว่าข้าวต้มมัดนะคะทำไม่ยากค่ะแต่ก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะคะ
แว่นตาไป
มือมัดนะคะมือมัดก็มัดของน้องพีมนะคะน้องพีมทำไซส์ใหญ่มากนะคะ
อ่ะ อันไหนพอลล่าเดี๋ยวโชว์
กินไซส์เดียวอิ่มไป3วันนะคะ
โชว์ให้ผู้ชมดูว่าหนูทำได้
กินอันเดียวอิ่มไปครึ่งเดือนเลยค่ะ ตบมือ
ของลมใหญ่
ขอตัวไปทำข้าวต้มมัดก่อนนะคะ
ยาวไอ้ตองมันเล็ก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ที่จริงใช้วงนานหรือเปล่า
ช่องอะไรอ่ะ
บ้านสวนคุณครู
ชุบ
ใช่
นะคะ
น้ำ
ใช่มันจะนั่นได้
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะ
ชุบน้ำให้มันโปะง่าย
ตอนนี้นะคะข้าวต้มมัดของเราก็ นึ่งได้1 ชั่วโมงแล้วนะคะ
เรามาดูกันค่ะ
มาดูกันค่ะ นี่ว้าว ว้าว
มาดูดูว่าจะสุกหรือยัง
มาดูสิคะว่าสุกหรือยัง โอ้ โอ้ ว้าว ปิดไว้ก่อนนะเอาหน่อยจังเลย อันนี้ ร้อนมาก
เอากัน
ให้ดูนะคะ
โอ้โห
โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ
จะเห็นว่าข้าวเหนียวมันสุกพอดีนะ
ข้าวเหนียวมันจะสุกพอดีเลยนะคะ สวยมาก
ดูแกะดูกล้วย
เราก็จะมาแกะกล้วยกันนะคะ
เสร็จแล้วนะคะข้าวต้มมัดค่ะ หรือข้าวต้มผัดนะคะ ก็น่ากินมากๆเลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ